ทุบก้อนหนึ่งก้อนก็ได้ เดี๋ยวผมสิไปไลฟ์สดทุบให้เบิ่งอีกก้อนหนึ่ง
นะ ทุบก้อนเดียวนะ
ครับ
สิทุบก้อนไหน
ทุบก้อนใดอาจารย์
บ่เอาให้สังเกตเบิ่งคักว่าอัน
เอา
มันมีห้อยตอห้อยหยังบ่เอา
บ่มีครับ
เออบ่มีเอาเออ
มันบ่มี มันเป็นหินภูเขาแม่นบ่ครับ
แม่นเป็นหินอยู่เทิงภูเขานี่ล่ะมันหลาย
มันหลาย
แม่นอยู่หนองบัวลำภูแห่งหลายอยู่ภูเก่า นี่
อ๋อหลายแต่ทางในบ่มีหยัง
แม่นอยู่อันเทิงภูอังสอนี่มองไอ้ลงอัน ไอ้ที่ลงอันธงเชือกนี่ก็หลายคือกันนี่
อ๋ออยู่แถวใดครับ
แถวลงธงเชือกไอ้แถวที่ไปทางวลิตนี่แหม
อ๋อผมสิได้ไปหามาทุบเบิ่งแหน่นี่
เอ้หลาย เขาเจ้าเอาเขาเจ้าสิจ่อเด้จ่อไปตกผงแล้วเขาเจ้าสิเอาแก้วยัดใส่แล้วเขาเจ้าสิเอาผงเก่ามันเข้ามันสิมีผงอยู่ในนี่เบิ่งเด้อ
เอา อ๋อ ครับเอาทุบเบิ่งครับผม
จะให้เขาตัวได้ว่าแก้วพญานาคหลาย
อืม
นี่เห็นบ่ แตกเลยเห็นบ่
ครับแตกแล้วครับ อุ้ย
แตกแล้ว
เออ
เดี๋ยว นี่ นั่นมันเป็นผงไงเห็นบ่มันเป็นดินแน่ๆนั่นเห็นบ่
อ๋อมันเป็นโพรงเป็นหินดินทราย
เขาเจ้าจ่อเข้าไปแม่น เนี่ย นั่น
นั่น
เห็นบ่น่ะ เบิ่งเอาโลดนี่
เอา
แบบเดียวกันเลยนี่ย้ายเขาตัวได้บัด ที่อันก้อนจริงๆน่ะเขาสิเจาะเขาสิเอาบอดเจาะ
ครับ
แล้วเอาอันนี้เข้าไปแล้วเขาสิเอาดินตัวเก่านี่อัดเข้าไปน้ำแก้วคือเก่า
ครับ
แล้วผงตัวนี้เขาสิผสมกับสีดินเอาปูนใส่เขาก็อูดเขาแล้วเขาแปลงถู
ครับ ครับ
มันจะเป็นเนี่ยเดียวกันเลย
อื
บาดนี้เขาเฮ็ดมาหลอกคน
ม <laughs> เอาอันนี้ก็เบิ่งเด้อครับเด้อ
อาจารย์
อ๋อ
เฮ็ดมาโดนแล้ว
ทุบออกมานี่แปลว่าอาจารย์เห็น
แม่นมันจะเป็นของมันเอง ฮะ
อยู่แถวใดครับอาจารย์หลายก้อนหินจั่งซี้
หลายสิพาไปเอาก็ได้เขาทุบกองอยู่เลย
<laughs>
ซุ่มไปหานั่นนี่มันที่เป็นทรงนี่ใครเห็นหินทรงเนี่ยมาทุบบังโลดนี่คู่ก้อน
อ๋อ มันสิเป็น
มันที่เป็นของมันจังซี่เลย
มันสิเป็นโพรง
มันที่เป็นผงคือกันเบิดนี่ทุกก้อนนี่ก็เป็นผงคือเขา
เอาเบิ่ง
แต่ว่าเขาเจ้าบ่เชื่อก็เลยทุบให้เขาเจ้าเบิ่ง
<laughs> อืมนี่แหละผม
ให้เขาเจ้าเถียง
ก็เห็นอยู่พระเจ้าว่า
โอ้ยมันมีหอดแก้วอยู่ในว่าซั่นโอ้ยมันแก้วอยู่ในไสเขาจ่อเอาดอกบอดจ่อเข้าไปแล้วก็เอาแก้วอัน
ทุบ เออ
เขาเจ้าเฮ็ดมาขายแม่นบ่
เอาแก้วใส่
แม่นเอาแก้วใส่เก่าดินตัวนี้ดินตัวอันที่มันอยู่ในผงนี่เอาเข้าไปใส่ไว้คือเก่าแล้วก็เอา ดินอัน ไอ้ สีแล้วก็มาผสมแม่นบ่กับสีดินของมันนี่แม่นบ่
ครับ
สีหินของมันนี่บ่เขาเจ้าจองมาแล้วมันเป็นผงแม่นบ่
ครับ ครับ
มาแล้วก็เอาสีดินใส่จักหน่อยแล้วเอาผสมกับสีเก่าแล้วก็ปูนมาใส่แม่นบ่
ครับ
ก็อุดเข้าไปมันก็ได้คือเก่า
อ้าวทุบบ่แล้วมีลูกแก้วเลยซุมนั้นซุมเขาขาย
ว้ายทุบปอก็มีลูกแก้วเลยของอีนี่ไปหาซื้อรถแถวบันดุงกันหลายแท้
เอ อ
เขาต้มเอาเงินคนบ่แม่นน้อยๆพวกลางคนซื้อเป็นหมื่นพุ่น
อา
ปึก
ฝึกไว้คำเดียว
ผู้พิสูจน์ได้เอากล้องขยายซองแล้วก็มันสิเป็นวันอยู่ห้อยเขาจ่อ
อ๋อ
ขีดหาเลย บาดเด้อเอาอันแนวอันเคลียร์เลยบาดนี้ มันสิผิดกันเลยมันสิเป็นหู้เข้าไปเลย
อา อืม
มันเป็นหู้เข้าไปเลยมันสิเป็นวันมันบ่ละเอียดจังซี่พร้อม
นั่น ครับ
พระบ่ตัวคนก็แล้วกันนะ
นี่ล่ะพระบ่ตั๋วคนอาจารย์ทุบให้เห็นกับตาเลยมันบ่มีอิหยังมันบ่มีลูกแก้ว
นี่อันที่มันมีนะมันเป็นผงดินซื่อๆนี่นี่เอาเนี่ย
นี่มันมีมันเป็นผง เป็นผงดินทรายเนาะครับ
เนี่ย
อืม
มันอยู่ในผงนี่
ทุกก้อนนี่มันสิเป็นผงของมันเอง
แม่นมันเป็นหินเป็นหยาๆเป็นคือดินทรายเอียดนี่
ครับ
เดี๋ยวธรรมชาติมันแต่งขึ้นมาเองของมัน
อืม
เพราะหยังติมันเผาไหม้บ่ถึงซุมมันเหลือมันเลยอันนั้นซุมนี่มันแห้งมันกระด้างก่อนมันเลยยุบโตนี่
ครับ ครับ
มันเลยเป็นจังซี่ทรงมันงามมันธรรมชาติของมันเนาะ
อืม นี่แหละ ความจริงปรากฏอีกก้อนหนึ่งก้อนนี้ก็สิเป็นคือกัน
แม่น เป็น เพราะว่าย่างไปแถวนี่เห็นอยู่3ก้อนเลยเก็บมา3ก้อน
โอ้อยู่นี่บ่อยู่แถวอยู่เทิงนี่บ่
อยู่ทางเทิงนี่แหล้ว
เอาไปย่างหาเบิ่งเด้อน่ะหาเที่ยทุบแล้วมันมีลูกแก้ว
<laughs>
ทุบเลยแหล้ว
มันบ่มีดอก ว่าเขาเจ้าเห็นอยู่หันอยู่นี่เขาเจ้าไปแช่ไว้ไปฝังไว้นั่นแหล้ว
ทุบ ครับ
ไปทิ่มไว้แล้วเทลงเท่าใดก็ได้
อา
มันหลายแท้หินพวกนี้นะอยู่ภูเก่าแห่งหลายนี่
ครับ
อยู่ภูอ่างซอนี่ก็หลายคือกันนี่หินอันนี้เป็นก้อนโคโลเคเลอยู่เก็บมาเลยคันเห็นเป็นก้อนจังซี่ทุบเลยเป็นคู่ก้อน
อยู่แถวภู ภูอ่างซอ ครับ ทุบเลยครับ ครับ
แต่ว่าซั่นจังซี่บ่ได้ยินดอกเพราะว่าเขาบ่ได้ยัดอันลูกแก้วใส่
ลูกแก้ว
<laughs> คันเขายัดใส่จังยินเขาเจ้าสิเอาบอดจ่อเลยมันเถาะพอครับ
ครับ อ๋อทุบ ป้อออกนี่ทุบออก
แม่น
เป็นแบบนี้หมดเลยเป็น
แม่น
สามอันก็เป็นโพรงเป็นว่อน
แม่น แม่นเห็นเขาเจ้าซามาดนแล้วเด้
แม่นครับ หลายสิบปีแล้ว
แต่ว่าหัง
อันนี้ ผมบ่เคยไปทุบจักเที่ย
แต่ว่าเคยเพราะว่าแต่ก่อนมันบ่มีโซเชียลจังซี่เนาะ
ครับ
มีแต่บอกกันแถวพื้นบ้านซื่อๆนั่นนะ
ครับ
มันก็บ่ได้ ขยายความไปหลายแม่นบ่
ครับ
แต่นี่มันมีชื่อแล้วนี่
<laughs> ทุบให้เห็น
ให้รู้จักไว้เลยเด้อย่าให้คนหลอกได้นะ
อ๋อนี่ นี่แหละอันนี้ก็ พิสูจน์ออกมาให้เห็นแล้ว
แม่น
แต่บ่มีแนวทาง
มันเป็นดินทรายข้างในอะ
ครับ
แม่นบ่
แม่นครับเป็นดินทรายดินทรายละเอียด
เป็นโพรงเออ ได้เห็นกันจ๊ะๆอยู่ตัวแม่นบ่
ปุปูโลด เอาคลิปนี้ก็ขออนุญาต FC ทุกท่านจบ
คันว่าอัน
ลงเพียงแค่นี้ครับ
แต่งคันว่าแต่งคันว่าเฮ็ดอะช่องมึงคักโลดไป
ครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปท้าพิสูจน์ก้อนหินนะครับ ก้อนหินขึ้นมา จาก ภู วัดป่าวังสามหมอนะครับ เอามาพิสูจน์เบิ่งว่า มันสิมีลูกแก้วข้างในบ่ แต่ทุบออกแล้วกับพระอาจารย์ มันบ่มีเนาะครับ มันมีแต่ผงขาวๆ แล้วมันสิเป็นวงกลมอยู่ข้างในเนาะครับ ครับ ก็ท้าพิสูจน์ให้เบิ่งได้ส่ำนี้เนาะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับโชคพารวยด้วยครับเฮ็ดงานต่อไปครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ